การเกษียณเวียนมาอีกคราครั้ง จิตใจยังผูกพันไม่เหินห่าง ร้อยดวงใจของครูผู้ร่วมทาง ขอกล่าวอ้างความดีที่ท่านทำ ดำรงตนสมเกียรติสมศักดิ์ศรี ศิษย์ได้ดีเพราะมีครูอุปถัมภ์ เสียสละซื่อสัตย์มีศีลธรรม แม้ตรากตรำไม่ท้อถอยค่อยสร้างคน หกสิบปีที่ยาวนานถึงการพัก แต่ความรักความชื่นชมยังท่วมท้น จะจารึกไว้ในใจทุกคน และเตือนตนให้สมค่าคำว่าครู ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศสา อีกเทพไท้เทวามาทุกผู้ บันดาลสุขสวัสดิ์ชัยได้เชิดชู ให้ท่านอยู่เป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทอญ
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ